โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่เราอยู่หอพักนิสิตนะครับ ก็คือเราปิดเทอม กลางภาคแล้วเนาะเราจะมาทำอะไรก่อนปิดเทอม วันสุดท้าย ไปดูกันเลยครับ เป็นผ้านะครับที่เราจะเก็บแต่ว่ามันยังมีอีกซึ่งอยู่บนราวเนาะเราจะเก็บกันยังไงดีเนาะเราไปดูกันเลย คือผ้าเยอะมาก เก็บยังไงก่อนเนี่ย คือจะเก็บกี่ตัวกัน
เราก็จะกลับ บ้านกันแล้วนะครับก็คือเราทำเคสเสร็จแล้วเนาะเราจะกลับบ้านกันตอนนี้เวลา ประมาณ ทุ่มกว่าๆเนาะเกือบ2 ทุ่มเราก็จะมาดูว่าถึงบ้านกี่โมงไปกันเลย
ตอนนี้เราก็ถึงงานแล้วนะครับ เราถึงงานเวลา เท่าไหร่นะมึงเราถึงเวลากี่โมงประมาณ3 ทุ่มกว่า